อโอ้หอมครับ นึ่งปลาครับนึ่งปลากินยามมื้อเช้าครับ มาเด้อมากินนึ่งปลานำกันครับครับ พากันตื่นขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวแต่เช้าครับแม่บ้าน แม่ค้าเพิ่นกลับบ้านสองมื้อ นึ่งปลานึ่งปลาแซบๆครับ
ปลา เมื่อวานอุ่นแล้ว
นี่ครับกรุงเทพบ่มีแนวทรายก็ทรายใส่หัวนี่นะครับ ทรายเขาก็ได้ ใส่เขาแล้ว นึ่งปลาก็สิสุกแล้วก็กินข้าวแล้วครับบัดนี้ ก่อนไปเฮ็ดงานครับ เขือครับในมะเขือครับ ผักก็บ่มีแล้วครับ
พ่อ ผักก็บ่มีแล้วมี
แม่บ้านก็เอามะเขือมาฝากกัน
ได้แต่บักเขือได้ นึ่งปลากัน
กินข้าวกันครับหอมๆนึ่งปลาหอมๆ
ขาดครึ่ง ขาดครึ่งขาดครึ่ง
ตามตักรวด
ไปไป
นั่นนะครับ กินข้าวนำกันบัดนี้แซ่บๆ ครับ ข้าวเช้า ข้าวเช้า กินเอาแฮงไปเฮ็ดงานครับ
รถก็พังเด้อ มื้อนี้สิได้ย่างแล้ว เอาคันนี้ไป
ครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องผู้เฒ่าเฮ็ดไปเรื่อยครับ เอามาเบิ่งมาชมให้ผ่านครับ เวลายังบ่ทันได้ผ่านนะ ตามหาเวลา ขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลยครับเด้อ